เบรกผมอยู่แล้วครับผมรถรถลูกค้าผมที่สมุนผมก็เลยเบรกเอาบ่อยู่แล้วครับ
ครับ เบื้องเจ็บเบื้องต้นพี่เจ็บยังบ่นี่
บอบอครับผมเป็นหยังครับ
เออมีเจ็บคือคือรถกระบะที่นั่นเนาะอ๋อ ครับผม พี่มารับรถบ่ไม่ได้รับรถ
เอารถไปส่งลูกค้าครับ
เอารถไปส่งลูกค้า
ครับผม
ครับผมมาพี่มาตรงเนาะมาทั้งตรงเนาะ
มาครับผม
แล้วรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุน่ะก็คือเพิ่นตัดหน้าเนาะ
ครับผม
ครับผม พี่ รถ บ่แล้วรถยก รถยกก็เขาบ่ได้ผิด มาทางบ่อยากจะหลุด
ญาติบ่ญาติกันบ่
ญาติญาติถามไปครับคุณ เร็วเร็วไปไป ย้อนแต่ไล่ไป
เอาคันนี้ขึ้นสไลด์อีกทีหนึ่ง
ที่จะไปยิงบนโรงพยาบาล
แต่เบื้องเบื้องต้นเจ็บหลายบ่ตา
บ่ฮู้จักกันว่าเขาเจ็บหน่อยเจ็บหลายสุดนะก็ได้
ก็คิดว่าอาจจะฟกช้ำเรียงเนาะ
บ่นักสอง
บ่
เจ็บบ่นึงนะมานักมานักสอง
เออตาตายังสั่นอยู่เนาะครับผม
โอ้ยเพื่อสิออกได้เนาะเฮิงนี่เพื่อสิออกได้นะ
ออกไปเองบ่
โอ้ยกับหมู่พวกเล็กที่บ้านเอามาเอาซอยเออ
อ๋อ
แตกแล้วแตกหัวแตก
แต่แต่แต่ตาแต่เดี๋ยวโอ้ยเหรอโทษโทษนะครับเด้อ โอ้ยตาคือบ่อยเจ้าหน้าที่เขาเฮ็ดไงผมผมขอซื้อเลยตาตาซื้อหยังก่อนครับซื้อหน้าหยัง
ซื้อบุญมาเซาหน้า
บุญมาชาวนาเราก็บ้านนะครับ พาหาไปโรงพยาบาลสามเหรอ
ไปที่ที่นั่นไปเมื่อแล้วเนาะ
ครับแล้วแล้วแล้วเจ็บที่หัวนะครับหัวแตก
เขา
เป็นไงครับดีไหมครับไม่มีผมมีปิวปิวแล้วขามก้อมาเนาะ คือ คือตาของตาเดี๋ยวตาตาจะครับครับฝุ่นแล้วครับ ครับเมื่อบ้าน มีไผบาดเจ็บหลายบ่ตา
นี่ก็รถคันนี้แหละครับรถผมมาคนเดียว
มาผู้เดียวแล้วก็